สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปารีณาจกหมอพรทิพย์ไม่กระดากสิ่งไม่ดีจ่อร้องปปช.สอบเที่ยวไอซ์แลนด์เรียกว่ายังคงมีประเด็นให้ติดตามอย่างต่อเนื่องหลังจากที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาได้ถูกชายคนหนึ่งที่อ้างตัวเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในประเทศไอซ์แลนด์ไลฟ์สดขับไล่หมอพรทิพย์ออกจากร้านจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างร้อนแรงในโลกออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่สามตุลาคมนางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐได้โพสต์เฟซบุ๊กกรณีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สวลาประชุมสภาไปเที่ยวประเทศไอซ์แลนด์ระบุว่าร้องปปช.จริยธรรมสวคุณหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์ในวันอังคารที่สิบตุลาคมนี้เตรียมร่างหนังสือร้องจริยธรรมสวคุณหมอพรทิพย์ต่อปปช.กรณีลาประชุมสภาเพื่อไปเที่ยวเพราะซื้อตั๋วล่วงหน้าไปแล้วแถมโพสต์โชว์รูปตอนเที่ยวไม่มีความรู้สึกกระดากในการ ไม่มีความรู้สึกกระดากในการกระทำสิ่งไม่ดีทำให้เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์สมาชิกวุฒิสภาทั้งนี้ในฐานะประชาชนผู้เสียภาษีขอร้องเรียนให้สวคุณหมอพรทิพย์ลาออกจากตำแหน่งสวเพื่อจะได้ไปเที่ยวและเปิดโอกาสให้สมาชิกวุฒิสภาลำดับถัดไปที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อประเทศชาติประชาชนได้ขึ้นและทำงานแทนปารีณาก็ไปเที่ยวเหมือนกันนัดกับน้องล่วงหน้าไว้แล้วเหมือนกันต่างกับหมอที่ไม่ได้กินเงินเดือนที่มาจากภาษีประชาชนกลับมาอังคารหน้าปารีณาไปปปช.เมื่อในอดีตการจนปัจจุบันเรามีสมาชิกรัฐสภาชอบฝากบัตรลงคะแนนเสียงในการประชุมสภาแล้วกดบัตรแทนกันถูกจับได้เพราะบัตรลงคะแนนในห้องประชุมแต่ตัวโพสต์เฟซลงพื้นที่แจกของชาวบ้านศาลฎีกาพิพากษาตัดสิทธิ์จนทุกวันนี้เลิกฝากบัตรกันทั้งสภาวันนี้สมาชิกวุฒิสภาลาประชุมและไม่ได้ลาเพื่อไปลงพื้นที่แต่ลาเพื่อไปเที่ยวถึงแม้จะเป็นการลาที่ถูกต้องตามระเบียบแต่เป็นการลาเพื่อไปเที่ยวระหว่างสมัยประชุมจะเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีเสื่อมเสียขัดมาตรฐานจริยธรรมหรือไม่ส่วนตัวเชื่อว่าศาลฎีกาจะลงโทษแน่นอนแต่ไม่มั่นใจปปช.จะช่วยเหลือสวที่สนับสนุนรัฐบาลที่มีพรรคพลังประชารัฐร่วมเป็นรัฐบาลหรือไม่ให้ทุกท่านคอยชมขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ